และสถานย่านจะสั้นและหลงผิดหวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบ ขอให้คุณครูบาอาจารย์เจ้ากละทรงทำให้โทษ ขอให้รู้ประโทษให้เว้นห้อยห้าประการนิพพาน สาธุ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ
ครับ ตอนนี้ปู่นาคกำลังทำพิธี เพื่อสิยกเสาเอกเสาโทเด้อครับเด้อ
ภะคะวา พุทธัง ภะคะ
เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมใหม่
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาครู ธัมมบูชาครู สังฆบูชาครู พุทธบูชาคุณธรรม ธัมมบูชาคุณธรรม สังฆบูชาคุณธรรม วันทิตวา สัพพพุทธานัง สัพพคุณเมสินัง ปาเทจะ อาจาริยสัพพทัง มาคานะทัสสนัง ภูเมสุเจวะ สักเขสุ พรหมเทเว มหิทธิเก กาหามิปิ ภริกัมมัง สัทธายะ พุทธสาสเน สัพเพปิ อันตรายเม มเหสุง ตัสสะ เตชะสา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สัพพะสิทธิ ภะวันตุเต พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา บิดามารดาคารวตา อาจาริยาคารวตา พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม พุทโธ ธัมโม สังโฆ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยายะ ตถาคโต สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง สารพัดสิทธิ ภวันตุเม อางาสา สิทธิลาโภ มหาโภโค มหาเตโช มหาปัญโญ ปิโย นาคคันธปริตตัง ปิยังมะนะชาเรติ สาธุ ปริตวานะ เมตตัง สเมตตา ภทันตา อวิกขิตตจิตตา ปริตตัง ภนันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะริกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวัณณะคะหะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิระวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุ สาธุเด้อ คุณศีล คุณธรรม คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณศีลธรรม พระวินัย 84,000 พระธรรมขันธ์ ได้แก่คุณพ่อพระศรีอริยะ คุณพ่อพระโพธิสัตว์ คุณพ่อธรรมิกราชเจ้า คุณพ่อลิ้นการฟ้าตีนแดงแขนสั้นยาว คุณพระพุทธคุณ คุณพระธรรมคุณ คุณพระสังฆคุณ คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า คุณศีลห้า คุณศีลแปด คุณศีล 10 คุณศีล 227 แม่เจ้าห้านางธรณี อีศูนย์คนดังน้ำ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน นอกฟ้า จตุคุณพ่อกุกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม อริยเมตโย คุณพ่อเทวโชวาสิอาน คุณพ่อธรรมิกราชเจ้า คุณพ่อคำ คุณพ่อโพธิ์คำ คุณพ่อดำ คุณพ่อทองคำ คุณพ่อคำพ้อย คุณพ่อปลอดภัย คุณพ่ออาราวุธเจ้าทั้ง 505 พระองค์ขอจงเสด็จลอยลงมาเด้อ เทิงๆ ในแก่พระอินทร์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระฤาษีนารอด พระฤาษีนารายณ์ พระฤาษีตามืด พระฤาษีตาโม พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีพระสงฆ์ พระเจ้าเก้าโกศสงไขยที่ทรงธรรมจำศีลอยู่ทุกคน ขอบ่ฝากขนอบองค์ท่าเด้อ ได้โปรดเสด็จมานั่งเป็นประธานพิธีมื้อนี้ ข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยาพุทธธรรม หรือในนามปู่นาค ได้มาทำพิธี ยกหอยกโฮง ยกเฮือน ยกกุฏิศาลา ให้แก่นางพร้อมได้ยกเสาเอกเสาโท มนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ลงมา พุทธานาการิสิเนี่ย พิจารณาให้ลูกให้หลานให้มีโชคมีชัย อยู่เย็นเป็นสุข ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมไปทางหน้าเด้อ
สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต โอ้ย ไม้ขีดบ่มีตัว สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง ตติยัมปิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ นะมามิหัง สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก
มื้อนี้ก็ถ้าเบิ่งนะครับเด้อว่าธูปเสี่ยงทายเฮา หรือธูปอธิษฐานเฮาสิได้ตัวใดครับพี่น้อง พอได้เป็นแนวทางไปเด้อพี่น้องเด้อ
พระพุทธก็ดี พระธรรมก็ดี จะลงมาที่ฝ่ายใต้ปฏิมุขยะ สีวะวันตัง อุมิจตวะ มหาเทปุริสเตกะนังยุ วุดามะกะริสิตินา อูรุมะกะริสิอนานะกะริสิอาบุมะกะสิอนานะกะรุสุโตยนะ พุทธมะกะริสิตินะกะรุสุนะยนะ พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง พุทธรยนะเสตินะกะรุสุโตยนะ พุทธรกตินะกะรุสุนะบารุอตกตินะกะรุสิยนะกุมาติติ เตนะกะรุสุโตยนะ พุทธมะกะระอัคครายินะกะรุสุโตยนะ ปุลมะกะติเตนะกะรุสุโตยนะ ปรยนะติ โตนะมะกะเร พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง เอตินะกะริสพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี อีดีเจ้าที่เจ้าฐาน อริยสันตมาตินะกะรุสุโตยนะ พุทธมะกะลาสัตตยนะ พระยนะ พุทธินิกะริสิเนกะรุอุรุวาตินิกะระ ขอเบิกธรณีนี้ อิตินะกะระ ลูกเต้าขอสร้าง ขอแปลง ขอรัก ขอเฮือง ขอเฮือง ขอเหลื่อม อุตุนกะรุสุโตยนะ โดยการยกเสาเอกเสาโทให้ค้ำให้คูณ อุตุนกะรุสุโตยนะ พุทธา ตินะกะรุสุโตยนะ พุทธมะกะริ อัตนะกะรุสุโตยนะ พุทธมะกะลา ปตมะกะติติเนกะโตมะรุ อุตุมะกะริ อัตนะกะริสิยนะ พุทธมะกะตาติ สีสีอนากุโลมะกะลาสัตตยนะ พุลมะกะลิสิเตยนะ สีนามุอจนะกะติ สีนามุโอตันมะกะลิสิเตยนะ พุนกะริอนาการสัตตยนะ พุทธาติ เคเรยนะสัตตมะกะรุโสนะกะละวุลวุลวิโยยโอจีอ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 ูอจนะกะลิอัตนะกะริสิเตนะกุมาตตินะกะลาสิยา จุดธูปอีกจักเก้าดอกเลยลูก เอามาเสียบแนวอยู่ในกินถวายเพิ่น
อย่าฟ้าวไปหัวซากับโทรศัพท์ มาจุดธูปก่อน ให้มันฮ้องอยู่หั่นละ
ส้นตามทาง หามาบอกทางด้วยค่ะ เอา
ครับ ตอนนี้ปู่นาคเฮาก็ได้จุดธูปอธิษฐานหรือว่าธูปเสี่ยงทายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งนะครับเด้อว่าสิได้แนวทางตัวใดฝากพี่ฝากน้องเฮามื้อนี้
ใส่เบิดแล้วบ่นี่
ใส่เบิดแล้วครับ แต่ว่าคือบ่มีปัจจัยใส่ในหั่น
ผู้ใดมีเงินแบงค์ร้อยบ่
แม่ลูกนี่ แม่ลูกได้ไหม
เอามา ผู้ใดสิใส่ก็มาใส่
มาใส่แล้วครับเด้อ บัดนี้สิได้ย้ายแล้วเด้
เอามา เอามาใส่นี่ เอามาก็มา มาใส่ มา เอามา
มาใส่เด้อครับเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิใส่ปัจจัยเข้าไปในใส่เฮา
เออ เอาใส่ลงไป
200 ล้านต้น
เลี้ยวขวาตัว ปักละมาปักน้ำน่ากินแล้วนะลูกเด้อ เอามาพี่รถแม่เจ้าจะไป เอามาพี่ เจ้าสิใส่มา เอามาพี่
บ่ อันลูก
โอ้
ลูกพ่อนเดียวมาใส่
โอ้ ที่ เอามา เอามา เอามาปักอันนั้นมีได้กินก็ลูกถวายเพิ่นแล้ว
พ่อบ่ได้ไปหาดนนี่พ่อก็สิลืมพวกลูกแล้วเนาะ
<laughs> จื่อบ่ได้หรอกตาเอ้ย มันหลายโพด แต่มันผู้ใดเนี่ย
ครับ ตอนแม่ครูก็ใส่
ลงนี่ก็ได้แม่ เออ ลงนี่เลย
เออ ยัดเข้าง่าละ มองเข้า เข้าหั่นละ
ปากดอก ปากเพิ่นเทออก มันเข้าง่าอย่างเดียวปลาน่ะ
เออ เดียวนี่ละ เอา เบิดแล้วเนาะ เบิดแล้ว มา บาดเนี่ย
มา เดี๋ยวเราว่ากัน เรามัดกัน ไปยกขึ้นเฮา
ครับ ตอนนี้ปู่ก็สิไล่โศกไล่ส่วงแล้วเนาะพี่น้อง
เอาหมองหัวไม่ไล่นี่บ่
บ่
เอาแล้วเนาะ บ่ละ เออ เอาหมองเงินเก้ากำนี่บ่
บ่ บ่เอาเด้อ หม่องนี้ก็ได้
เออ เอาหม่องคำเก้าก้อนนี่บ่
โอ้ย ก็บ่อยากได้ปานใด
หม่องนี้ก็ได้ มันบ่คักปานใด
บ่คักปานใด โอ้ย
บ่เอาหม่องนี้ก็จักสิเอาหม่องใดแล้วบัดนี้ เอาหม่องข่อยข้ามาใส่สร้างง่าหัวควายลังมาตุ้มเอาโฮม เอาหม่องนี้แหละเนาะ
แม่น เออ เอานี่ล่ะ ขะหน่อย
เอาแล้วก็มัด เอามายกขึ้นให้แน่นี่ สิได้มัดจักหน่อย เออ
แล้วบ่มัดอีหลีมันไหวพ่อ ผมไม่สิมัดจักหน่อย
เออ มัดให้อยู่นั่นละ บ่ให้ไปไสละให้ค้ำให้คูณคงละบาดเนี่ย
ครับ ตอนนี้ปู่นาคเขาก็ไล่โศกไล่
แม่นเอาดิบัดนี้เนาะ
แม่นแล้ว เอาบัดนี้
เอามา เออ เอารัดเนี่ย ลา เอาไม้รัดหน้ามันไป มันจะไปตำพุ่น
บ่ตำดอก
บ่ตำดอก ต้นน้อยๆ
ตำแน่นอน เอารัดเลย เอาไม้ตัวใดก็ได้รัดข้างหน้าไว้หั่นน่ะ รัดหน้า
มูเล สักยานัง
เอาไม้ตัวเป็นตัวพุ่นนะ มันก็สิงัดอยู่
เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิต
เอา ตีเข้าไปเด้อ
สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทันติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปปภาตัง สุหุตติตัง สุขโณ สมุหุตโต
จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ลภันตัตเถ ปทักขิเน
ṇe.
เอาปล่อยมา
เอาเงินเหรียญ 10 เหรียญหยัง เอาเหรียญลงเหรียญลงโอมลูก
เอาเงินเหรียญ
ไม้มาค้ำเราลวดมัดเลย อยู่คือกันละ
เออ เขาค้ำไว้เพราะมันอยู่
ค้ำไว้เนี่ย
อันน้ำเอาไม้นี่ขึ้นไป
เอาซุ้มนิ้วครึ่งสามมันมาใส่
เอากล้วยกัน
เหรียญสลึง เหรียญบาท คันเหรียญ 10 มันมีทั้งเงินทั้งทองลูก
ครับ ตอนนี้ก็
เออ
ตั้งเสาเอกเขาขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ
ซุ้มนั้นบ่ทันได้ยากดอก เอา
มัดไว้สะก่อน มัดค้ำไว้สะก่อน เอามัดค้ำไว้ เพราะมันสู้
ทางนั้นไง
ค่อยว่ากัน
เอาลงเลยลูก
บ่ค่อยว่ากัน ให้เรายกไว้ก่อนซื่อๆ นี่ล่ะ เอา
เออ
เอาบักนั้นใส่ บวกเขานำกันนี่
นะ เอาลวดมัดลูก ลวดมัดไปเนี่ย
จิ้มตา
อย่าฟ้าวพลิก อย่าฟ้าวติงมัน
บ่ฟ้าวกวนมัน มัดไว้ซื่อๆ ดอก
มัดไว้มันอยู่ซื่อ เขาบ่ต้อง อันนี้จังแต่งเอาไหม
ซื่อๆ เขามัดไว้บ่ให้มันล้ม
เดี๋ยว มาเทด้านข้างนะ
เออ ตาลวดมา
ดึงให้มันได้เต็มตีนมันละ
มองไฟเลย ไฟมันอยู่
ต้นอ้อดอกดาวเรืองยังอยู่บ่ลูก บ่มี บ่มี ไปเอามาให้พ่อเนี่ย ไปจักดอกนี่ เอามาจาก
ครับ บ่แม่นเพิ่นสิแต่งดอกแม่ คือว่าเฮายกมัดไว้บ่ให้มันนั่นขึ้นพุ่น เวลาเอาเหล็กขึ้นพุ่นค่อยๆ สิดิ่งสิหยัง
เออ มัดไว้เพราะมันอยู่ซื่อ
เออ เพราะว่ายังบ่ทัน ซุ้มนั้นบ่ทันได้เอาขึ้นเลย เฮานี่เทโพขึ้นซื่อ
สองเสา
ดีตาเจ้าของบ่แม่น อย่าว่าแต่ดีตาผู้อื่น ดีตาผู้อื่นนี่งานเขาโลด
โอ้ย เพิ่นทบกันลวด
คานะมามิหัง ให้ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมแล้วลูกเอ้ย สิริโภคานะมามิหัง ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม คือจะดอกดาวเรือง สิริโภคานะมามิหัง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาเทมาบัดนี้ ให้มีบุญญาบารมี
โอ้ย
ตุ้มน้องตุ้มฟ้าตุ้มลุงนะลูกเด้อ
อย่าพากันย่างขวมเสา
อ่ะ
ย่างอ้อม ย่างอ้อม อย่าย่างข้ามเสาเด็ดขาด
ได้ไป
อยู่แล้วล่ะติคุณพ่อ
เอาตัวอักมา
ครับ เอาขึ้นอีกอันนี้ เอาขึ้นอีก
บ่ บ่นี่ หาเสามาตีเป๊กนี่ แล้วก็ตอกตะปูไว้นี่ซะก่อนก็ได้นี่ หาเสามาตีเป๊กนี่ เอาเสาใดเสาหนึ่งก็ได้ลูก ถอดออกมาโลดนั่น ปู้นเสาบ่ทันมีประโยชน์นั่นลูก เอาถอดออกมา
โอเค อยู่
อยู่บ่
อยู่ดอกครับ
เออ เอา โอเคอยู่ เอามา เอาเสานั่นบาดเนี่ย
เอามาพี่น้อง มาเสาที่สองก็คือเสาโทเฮาบาดนี้พี่น้อง ครับ ตอนนี้ปู่นาคเขาก็ย่างมาแล้วพี่น้อง
เอาหม่องงัวแม่ไล่นี่บ่ บ่เอาเนาะ เอาหม่องเงินเก้ากำนี่บ่ บ่เอาเนาะ เอาหม่องคำเก้าก้อนนี่บ่
คักปานใด
งัวง่ายงัวงงนี่บ่ บ่เอาเนาะ เอา คันบ่เอาหม่องนี่ก็คือสิบ่มีหม่องเอาละบัดนี้ เอาหม่องข่อยข้าม้าใส่ ขี้ข้าม้าใส่ทั้งหลายมาตุ้มมาโฮมฮุ่งเฮืองเหลืองๆ คำคูณหม่องนี้ละเด้อ
ค่ะ เอานี่ละจ้า
พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง นะโมมัตถุ พุทธาตรึงยะอินทเร เอาไปคำคูณบาดเนี่ย เอามา
ครับ บาดนี้ก็ยกขึ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ
10 เหรียญสลึงมาลงคือเก่าเด้อลูกเด้อ ยกขึ้นรถแม่บาดนี้ สิริโภคานะมามิหัง สิริโภคานะมามิหัง สิริโภคานะ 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 สิริโภคา เอาหงเฮืองเหลืองเหลี่ยมบาดนี้ เออ ตอกไว้จั่งซั่นล่ะลูก
หมุนเอา
ตอกไว้ละมัดไว้ซะก่อนบัดนี้ เฮาก็ติดหามันก็ค่อยง่าย
เอา หมุนลวด เอา ดักลวด
ครับ หันมาเบิ่งทางพี่ พี่น้องบัดนี้
โอ้ เลขธูปมางามแท้เนาะ
โอ้ เลขธูปมาแล้วครับพี่น้อง เลขธูปมาแล้ว
ขอรางวัลที่หนึ่งให้พี่ให้น้องเด้อนี่เด้อ มื้อนี้มายกลานธรรมนางพรนี่ ขอรางวัลที่หนึ่งให้พี่ให้น้อง ได้ตัวใดมาทายเอา ว่านี่เข้า 342 ตอด
มาแล้วครับ เลขธูปอยู่ดังหมูนะครับพี่น้อง เห็นมาแล้วครับ สองตัว ก็คือ 4 กับ 6 ครับ มาแล้ว มาแล้ว 46 ลุ้นตัวที่สามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอานั่งสูงขึ้นกับลูก เอาไป ว่าคุณยายอนุญาตบาดคำเด้อ เอาไปลูกไปหลานไป เอา ถืกเลขถืกเบอร์เฮงๆ มันๆ เด้อผู้ทุกคนเด้อ ว่าสิมาบ่ไปหน้ามาหลังให้คือพ่อ 030 ไว้ก่อน เอาเฮงมันๆ
สาธุ ตรงกันเลยแม่ สาธุ เป็นเลขที่สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ 030 ไว้ก่อนนี่พอนะคะ ของพรพารวย 050 พี่น้องค่ะ ของแม่ซี่ 930
มันก็ตรงกันเบิด
ตรงกันเบิดเลยบัดนี้ค่ะ ขออยู่ทำมาจอกได้หาไอ้ 050 ไหมพ่อ
ก็ดีปานนั้นล่ะ
030 พอตรงกันกับของแม่ซี่ได้เด้อบัดนี้
ว้าย คักปานหยังล่ะลูก
46
มาแล้วครับ ตัวที่สามเริ่มรุ่นแล้ว
กินให้อิ่มหนำสำราญเด้อ อีพ่อปู่พญานาคเฮาก็ดี อีแม่ปู่เจ้าที่เจ้าฐานทั้งหลายก็ดี ให้อิ่มหนำสำราญ นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปก็ให้ลูกให้เต้า ยกเสาเอกเสาโท ยกเสาบริวารขึ้นต่างๆ แล้วก็ให้ลูกให้หลานเขามีปัญญา มีบุญญา มีบารมี มีบารมี ถ้าแต่บ่มีเงินมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้เด้พ่อ ต้องมีพร้อมหมดทุกอย่างเด้อ ให้ลูกให้เต้าเขาได้สร้าง ได้กินได้สร้างได้ทานได้แปลง นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ให้อิ่มหนำสำราญ ผู้ข้าขออนุญาตสวดไว้ก่อน สวดแล้วพออิ่มหนำแล้วก็กลับวิมานมองบอกมาเก่าเด้อ ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิพยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ ทั้งหมดนี้เพื่อสถานที่ที่ข้าพเจ้านั่งอยู่นี้ ชัยยะ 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 สิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวัสสา จะ ชีวสิทธิ วัฑฒเต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวตุ เม สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จะได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จะได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชลาภุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับเอากุศลผลบุญให้ถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิด สาธุ เอาพร พร ให้พรเนาะ น้ำประหยัดลูก
น้ำประหยัด
พ่อจ๋าถาม ปู่อยู่นี่เพิ่นชื่อว่าจังไหนพ่อ ได้เวลานั่นเวลานี้สิได้
โอ้ ค่ะ เพิ่นเป็นปู่พญานาค ปู่ขาวเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
เอิ้นปู่ขาว เอิ้นเพิ่นปู่ขาวล่ะ เพิ่นมาจากใกล้ๆ หนองใกล้ๆ เฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เอาหยาดน้ำเด้อลูกเด้อ สาธุ อิมินา ปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายะ คุณุตตรา อาจาริยูปการา จะ มาตาปิตา ปิยะตะกัง ปิยะมะมัง สุริโย จันทิมาราชา คุณวันตา นาราปิจะ พรหมมาราช อินทา จตุโลกปาลา จะ เทวตา จะ โม เมตตา มนุสสา จะ มัชฌัตตา เวริกาปิจะ สัพเพสัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัญจะ ติวิทันเตตุ ขิปปัง ปาเปทะ โว มาทัง อิมินา ปุญญกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ จะ ขิปปาหัง สุลภเทวะ ตัณหุปาทานา เชตนัง เย สันตาเน หินา ธัมมายาวะ นิพพานาโต มะมัง นัสสันตุ สัพพทา เยวะ ยัสสะ ชาโต ภเว ภเว อุชุจิตตา สติปัญญา สัลเลโข เหลี่ยม หินา มาลา ลาภันตุ โน กาสัง กาตุญจะ วริสุเม พุทธาธิปวโร นาโถ ธัมโม นาโถ วรุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตโร มัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสัง ลาภันตุมา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ
โผล่มาแล้วเด้อครับเด้อ ตัวที่สามก็คือ 2
สังฆัง นะมามิ มาตาปิตาคุณัง อะหัง วันทามิ สัพพทา ข้าพเจ้า
เป็น 462 เด้อพี่น้อง
อุปัชฌายะ อาจาริยคุณัง อะหัง วันทามิ สัพพทา ข้าพเจ้ากราบไหว้คุณครูบาอาจารย์ สาธุ
ครับ มาแล้วครับ 462
มื้อนี้ผู้ข้ามายกเสาเอกเสาโทให้ลูกสาว นางพรพารวยกับสุภารวย มื้อนี้จุดธูปอธิษฐานเอาเลขใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ได้ขอนำปู่ขาวได้ 462 พี่น้อง 264 พยายามว่าเลข 6 กับเลข 9 มันสิเป็นตัวเดียวกัน พี่น้องก็ไปพิจารณา พิจารณาซ่อมมาเด้อพี่น้องเด้อ ของทุกอย่าง แต่ว่ามาขอ ณ สถานที่นี้ขอเป็นที่เลขในเลขใหญ่ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ มันสิลอยไปเซินใส่กระซ่างมัน แต่ว่างวดนี้นี่ จะเป็นบนเป็นล่างก็ให้มันมานี่นะ ให้หม่องนี้เป็นเลขมงคล เป็นมหามงคลเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้ละ ขอบคุณพี่น้องป้องปาย เอฟซี แฟนช่องต่างๆ กันแล้วกัน สวัสดีครับ
ครับ
เอาหัวหน้ามาถ่ายรูปบ่ ขอเย็ดปก แล้วท่านถ่ายมานี่
เดี๋ยวครับ ปิดก่อนเด้อปู่